เสาเฉลี่ยงเตอร์ ขึ้นไปข้างบนไหม ปีนไหม
หินลูก
เออเป็นหินทรายลูก
เป็นหิน
ไปกัน
ฮะ ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนไหมตรงเนี้ย
เหมือนไหม
เหมือนไหมเหมือนข้างบนไหมล่ะ
เหมือน
อ่า
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ผาแต้มลูกบริเวณเสาเฉลี่ยงลูก
ที่มีอันนี้
ใช่นี่เขามีลานหินแตกจุดชมวิวหนูจะไปดูไหม
นะคะว่าอะไร
ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามเอาหินมาเรียงกันห้ามจุดไฟและเอาไม้มาค้ำหิน เดินขึ้นได้ไหมเตอร์ มาขึ้นก่อนนะ เตอร์ปีนได้ไหมล่ะ ปีนไม่ได้ โอ้เป็นลานนะ ไปไหนก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
เสียงอะไรน้ำตก
มีเสียงน้ำตกด้วยเหรอเสียงลมพัดเฉยๆแหละ เดินขึ้นไปนิดเดียวถึงแล้ว เออนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้
นั่นเหมือนอะไร
เหมือนเป็นทางขึ้นไงลูก
ขึ้นแล้ว
เออปีนเขาไง ใช่ หนูปีนได้ไหมเนี่ย ล่ะเดี๋ยวป้าไป ปีนได้ไหม มีที่นั่งหน่อยหนึ่งข้างบน ขึ้นได้ไหม อ่ะส่งมือมาให้ป๊าป๊าเร็ว เอ้ย one two one two โอ้โห ไป one two เฮ้ย เอาเรื่องลำบากขนาดนี้ใช่ไหม
ควรจะกินโปสการ์ดแบบ
เออ
นี่เห็นอะไรไหม
เห็นอะไรไหมลานหินแตกนี่ เห็นไหมหินมันแตกเป็นรูเนี่ยเตอร์ระวังตกไปนะ นี่เห็นไหม ลึกด้วย
ไม่
โอ้ตกไปทำไงเนี่ย
ไม่เตอร์
นี่เตอร์เราต้องข้ามสะพานตรงนี้สะพานอยู่ตรงนี้ลูก
ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่นี่สะพานอยู่ตรงนี้เราต้องข้ามสะพานทางนี้ หนูกล้าข้ามไหม มากับป๊า ข้ามไปฝั่งนู้น เนี่ยข้ามอย่างเงี้ยเตอร์นี่ ไม่น่ากลัวหรอกนี่ลานหินแตกครับ ลานหินแตกครับนี่กำลังจะข้ามกัน น่ากลัวมากนะครับตกไปนี่ก็คือ ลงไปเลยนะลูก ถ้าตกไปหนูหายไปเลยนะ
หายไป
เออ ใช่ เป็นลานๆนะตรงนู้นมีที่ ป้าย ชมวิว ลานหินแตกครับ นี่มันแตกอย่างนี้เลย ลานหินแตกครับเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของผาแต้มครับ อยู่ข้างหลังเสาเฉลี่ยงเดินขึ้นมาได้ ก็เป็นภูมิประเทศแปลกๆอย่างนี้ครับมันหินแตกหินก้อนใหญ่ๆแตก ตรงนี้จะแตกเห็นชัดเลยฮะแบ่งเป็น3ก้อนเห็นชัดเจนเลยนี่ ถามว่าลึกไหมก็นิดหน่อยฮะ ไม่ลึกมาก แต่แตกได้ชัดเจนมาก นี่ครับลานหินแตกครับ โก้โก้ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นลานจุดชมวิวครับลานโล่งๆกว้างๆ ผมกำลังเดินไปลูกผมจะเดินไปดูอะไรก็ไม่รู้ ภูมิประเทศก็แปลกๆครับเกิดจากการซัด กัดเซาะของน้ำและลมครับ หินที่เป็นนี่คือหินทรายครับ ที่ไหน